ผมให้เลือกนะครับหนึ่งเลยลูกน้องที่นิสัยดีแต่ก็ไม่ค่อยเก่ง กับอีกอันหนึ่งคือ ลูกน้องที่นิสัยแบบสายปั่นเลย แย่มากเลย แต่เก่งคุณเลือกแบบไหน ถ้าเป็นผมเลยนะ และหลายๆคนที่ผมทำสัมมนามาเป็นหลายๆร้อยรุ่นเลยเนี่ย เขาบอกเลยว่าเอาคนดีดีกว่า เพราะไอ้พวกสายปั่นเนี่ยมันจะสร้างคลื่นใต้น้ำทำให้คนที่แม่งเก่งๆในองค์กรนี่แม่งหายไปส้มเน่า ถ้าเรามีกองส้มที่ดี และเรามีส้มเน่าอยู่ลูกนึงใส่ไว้ในเข่ง เกิดอะไรขึ้นกับส้มที่เหลือ แม่งเน่าหมดเลยใช่ไหมเพราะอะไร ความเน่าเฟะเนี่ยมันจะแบบลามไปเรื่อยๆ จนทั้งตะกร้าเรามันเน่าหมดเลยงั้นวันนี้ถ้าเรามีน้องคนหนึ่งที่มันแบบ toxic จริง ๆ ที่มันสร้างความปั่นจริง ๆ นะ คนคนนี้เราต้องเอาออกไม่งั้นทั้งเข่งเราที่ดีๆเนี่ยมันจะแย่ อย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าน้องๆเราทุกคนมาตรงต่อเวลา แต่ว่าน้องคนใหม่เข้ามา แม่งไม่มาตรงเวลา มาสายครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็อนุญาตให้ น้องคนนี้มาสายเงี้ยคุณคิดว่าที่เหลือที่มาตรงเวลาตลอดเวลาเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง พี่ไม่พูดอะไรเลยเหรอ พี่ไม่ handle เลยเหรอ พี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอ เราไม่ทำเราก็ปล่อย สุดท้ายแล้วมาตรฐานที่แบบมาตรงต่อเวลามันจะหายไป ถ้าน้องคนนี้เป็นคนหนึ่งที่แบบพูดลบพูดลบ แล้วเราก็ปล่อยเมื่อก่อนน้องดีๆเลย แม่งไม่พูดลบเลย แม่งพูดแต่บวก มันจะมีลบเข้ามา และนั่นแหละครับคือข้อแย่ๆที่เขาเรียกว่าลดมาตรฐานของการทำงาน เพื่อถ้าเกิดเราอนุญาตให้สิ่งแย่ๆมันเข้ามา มันก็จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ขององค์กรเรา องค์กรเราก็จะเรียกว่า มาตรฐานก็จะต่ำลง และเราก็จะบริหารงานยากขึ้น คนที่ดีเป็นต้นกำเนิดของการทำงานที่ดี เพราะถ้าเกิดความคิดดี เราใส่ทักษะแม่งไปต่อได้ แต่ถ้าความคิดแม่งขี้เกียจแม่งไม่ work ใส่ทักษะแม่งไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เอาอยู่แล้วตั้งแต่ต้น งั้น หาคนดีและหาคนเก่งนั่นคือคำตอบที่ดีที่สุด ถ้าไม่ได้ก็หาคนที่ดีและมีศักยภาพกลายเป็นคนเก่ง ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ